ครับผมก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูชุดใน ร้านค้าความมืดนะครับผม มันก็คือชุดอะไรสักอย่างนี่แหละ ชุดหนุ่มลายเส้นนะครับผม อันนี้คือของที่ผมซื้อไปแล้วนะเมื่อวาน ก็ประมาณนี้ก็ซื้อแบบไอ้พวกนี้ไปด้วย เนี่ยซื้ออันนี้แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยนะทุกคน ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม เราไปรับชมในเกมได้เลยนะ ขอเปลี่ยน skill แป๊บนึง กับ rank Master ตึงๆจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่าว่าจะตึงอยู่ไหมในเกมนี้
ไปยัง airdrop ตะเกียงแสง
ไปต่อครับผมไป เฮ้ยเอาดีเรามาอยู่วงดำเลยเหรอ
ได้ปืนแล้ว
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
หาปืนดีๆก่อน
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อุ๊ย ปืนในอดีต โอ้โห ลุยเลยน้องลุยเลย อ้าว เพื่อน
ของอยู่นี่ รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ในตรงไอ้ดอกมีตัวตรงไอ้ดอกมีตัว
ขอบคุณนะ ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
โอ้ เอาดีเกิดได้เอาดี มันจะมาไหมเนี่ย
ที่นี่มีสลิง
เฮ้ยเพื่อนมันมาช่วยโอ้โหมันจะมาไหมเนี่ย เฮ้ยดีนะมีปืนอยู่ เจอแน่ เจอกันแน่ บอกแค่นั้นแหละ โอ้โห เอาดิ
Double kill.
เออ ก็ไปเท่าไหร่ สวย โมเตะ วู้ก็มาดิครับโอ้โห
ไปที่คลังแสง
เปลี่ยนชื่อคลิปเลยเนี่ยเปลี่ยนชื่อคลิปโอ้โห เปิดตู้เปิดตู้เพื่อเปิดตู้
เริ่มภารกิจล่าหัวแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว ตามมา
โหมันหนีไปโคตรไกลเลย หนีไปแล้วจะไกลเลยวะน่ะ เปิดละแล้วหนีเลยเหรอเกินไป ตามครับตาม มาคนเดียวเปล่าวะเนี่ย โอ้โหรถมันโคตรซิ่ง ตามไปจังหวะเนี้ย ตามแบบไม่สนอะ มันขับไปไหนวะน่ะ มันไม่คิดจะลงเลยอ่ะ ไอเนี่ยกว่าจะลงโอ้โหเพื่อน กว่าจะลงโอ้โหเพื่อน เปิดล่าแป๊บ
ภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้ โอ้ย เยอะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
จะบวชสภาพเมื่อกี้ยังเยอะ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย สวยนะ
พบศัตรูแล้ว
Quadra kill.
นะ
หมดตี้เพื่อน
Wipe out.
โอ้โหอย่างตึงอะครับโหพี่ผมอย่างตึงอะโอ้ยเอาดี
ไปที่คลังแสง
ลายคนรัว โอ้ยเคียนรัวจัด คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมน่าจะไม่ตัดนะน่าจะลงไปเลยนะ
ของอยู่นี่
ได้ดูแบบ บรรยากาศแรงตึงๆ ค่อยๆเล่นน้อง
Unstoppable.
ได้นั่นน่ะ เดี๋ยวตรงนี้คอยสกัดมาให้เดี๋ยว
Rampage.
ไปตรงนั้น
รอดักเดียวผมว่า ผมรอดักอะ บีบอีกแล้ว
ไปตรงนั้น
Killing spree. ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตุนกระสุนกัน หมด เพื่อน ยิงมันหน่อยก็ได้ เพื่อนเลย นิดเดียว เฮ้ย สวยสวย
ช่วยด้วย
ช่วยได้เพื่อน
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนช่วยเพื่อน เฮ้ย ช่วยได้ โอ้โห
ช่วยด้วย
เอา ไม่ยิงมันนะ โอ้ยเพื่อนเรา มันต้องเหลือประมาณสัก2-1อ่ะ โอ้โหได้ที่2ว่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อน บ๊ายบายครับ